โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ เป็นตะลุยโจทย์ NL นะครับ วันนี้เป็น Day ที่ ร้อยยี่สิบแปด นะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันนะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่เวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับ น้องก็จะได้เห็นคลิปนั้นก่อนใครเพื่อนเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่เวลาน้อยนะครับ พี่ก็แนะนำว่ากรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยเพื่อฟังเฉลยแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่พอมีเวลานะครับ พี่ก็แนะนำให้ลอง pause วิดีโอนะครับ แล้วก็ลองคิดเองทำเองก่อนนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับอ่ะไปฟังกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับเป็นเด็กชายนะครับ อายุ แปด ขวบนะครับมีอาการคันที่หัวมากเลย สาม วัน โดยที่เพื่อนๆในห้องก็มีอาการแบบเดียวกันนะครับหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะตรวจร่างกายเนี่ยเห็น several nit nit นี่คือ egg นะหรือไข่นั่นเองนะนะมีไข่หลาย ๆ อันเลยนะ ที่อยู่ประมาณโคนของเส้นผมเนี่ย base of hair shaft เนี่ยนะครับถาม diagnosis จริง ๆ ข้อนี้ถ้าให้รูปด้วยมาก็จะดีมากเลยนะครับ แต่อันนี้เราก็พอเดาได้นะครับ ว่าน่าจะเป็นเหาแน่นอนเลยนะครับ รูปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นไข่เล็กๆเล็กๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกับโคนเส้นผมนั่นเองนะครับ ก็คือเหานั่นเองเนาะชื่อโรคนะครับก็คือ Pediculosis capitis นั่นเองนะหรือก็คือ head lice นะครับไอ้ Pediculosis capitis หรือเหาเนี่ยก็คือเกิดจากเชื้ออ่ะที่เป็นอ่าที่ชื่อว่า Pediculus humanus capitis หรือตัวนี้นั่นเองนะครับ คือคนไข้ก็จะมาด้วยอะไรเรื่องของคันนะคันหัวเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็อาจจะมีเห็นเห็นเป็นไข่เลย หรือว่าเขาใช้คำว่า nit นะครับ ที่ติดอยู่กับเส้นผมนะครับถามว่าอาจจะมี investigation ที่ช่วยได้คือ microscopic examination นะครับ อาจจะเห็นตัวของตัวเหาเนี่ยนะครับ หรือว่าตัวไข่เนี่ยติดอยู่ตรงเส้นผมเนี่ย อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ การทรีทเมนต์เนี่ยนะครับ คือใช้เป็นยาทานะครับ ก็จะมีทั้ง lindane นะ permethrin malathion นะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือต้องทาซ้ำที่ หนึ่ง สัปดาห์ด้วย เพราะว่าในการทาครั้งแรกเนี่ยจะฆ่าได้แค่ตัวที่มันเป็นตัวเหานะครับ แต่ว่าไข่เนี่ยยังฆ่าไม่ได้ ดังนั้นต้องรอให้มันไข่มันฟักมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทาซ้ำอีกทีหนึ่งที่ หนึ่ง สัปดาห์นะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมทำความสะอาดนะพวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ที่นงที่นอนนะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าถ้าทำความสะอาดไม่ได้ คือทำความสะอาดเนี่ยในในที่คือแบบเอาไปต้มในน้ำร้อนอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ให้ซีลไว้ใน plastic bag นะครับ นะ นี่แล้วก็พวกแปรงแปรงปัดผมแปรงหวีผมเนี่ยก็เอาไปต้มอะไรได้เรียบร้อยนะ อืมแล้วก็ avoid close contact นะครับอืมก็คือ ระวังไปติดคนในครอบครัวคนใกล้ชิดด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ เหานะครับ ง่ายๆนะคิดว่า ถ้าออกมาน่าจะทำอะไรได้อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Pediculosis capitis นะ key นะครับ ยาทานะก็จะมีอะไร lindane permethrin นะครับ malathion ที่สำคัญคือต้องทาซ้ำด้วยหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพื่อกำจัด ไข่นะที่มันยังไม่ได้ฝักนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเหาครับผมแล้วก็ถ้าน้องมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Day หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ